สวัสดี วันนี้คุณ Warhammer แล้วหรือยัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nerd Rage Channel นะครับ กลับมากับรายการทัพนี้พี่อวยครับผม คำเตือนนะครับ รายการนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นและความรู้สึกจากทีมงานของเรา ที่จะนำข้อมูลทัพที่ตัวเองได้ชอบมาอวยให้พวกคุณได้ฟังกันนั่นเองครับ โอเคครับสำหรับแขกรับเชิญในวันนี้นะครับ ก็อยู่กับพี่ชายสุดที่รักของร้าน Nerd Rage นะครับ
เออ
ที่เรียกว่าหายหน้าหายตากันไปนานนะครับ ก็
เออ
ขอเรียนเชิญครับ คนที่เหลี่ยมเยอะที่สุดในร้านครับ พี่ตัวนั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับไม่ได้เจอกันนาน
หายไปไหนมา
หายไปไหนมาก็อยู่แถวเนี้ยแหละแค่ไม่ได้มา
ก็แน่นอนครับว่าเชิญพี่ตัวมาก็จะต้องมาพูดถึงเรื่องของการเล่นทัพ Drukhari ซะหน่อย เออ
ครับก็อ่ะเกริ่นเกริ่นเกริ่นคร่าวๆก่อนแล้วกันสไตล์การเล่น
โอเค
Drukhari เนี่ยเอางี้เอาเนื้อเรื่องคร่าวๆก่อนดีกว่า Drukhari เนี่ยมันเป็นทัพหนึ่งที่ที่เป็นเออเขาเรียกเป็นเอลด้าเป็นหนึ่งเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับพวกอ่าเขาเรียกเอลดาริ
เอลด้า เออ
อ่าใช่แต่ว่าคือมันมันแตกออกมาคือเป็นเหมือนแบบพวกเอลด้าที่มีความซาดิสป่าเถื่อนนิดนึงเขาเลยเรียกพวกนี้ว่า Drukhari จริงๆเอลดาริเนี่ยมันมันมีหลายเผ่าพันธุ์มากเลยอย่างเช่นคาร์เวล Drukhari ฮาเลควิน โอเคประมาณนี้ก็เอาง่ายคือ Drukhari มันจะเป็นเอลฟ์ที่มีความแบบเป็นด้านมืดของมันอะไรเงี้ยอืมซึ่งสไตล์การเล่น Drukhari เนี่ยคือ unit มันจะค่อนข้างตัวบางแต่ว่าตีแรง เอ พี เยอะคือเราเล่นเราต้องเหมือนแบบ trade ให้ได้อะถ้าเรา trade ไม่ได้เราโดนเขายิงเดียวแล้วก็ยังไงเราก็แพ้อะไรเหมือน feel เหมือนเราเล่น carry อะแบบ carry อย่างเดียวทั้งทีมอะไรเงี้ย
แล้วคำถามเลยคือ โมที่ชอบที่สุดในทัพอะเป็นตัวไหนพี่ตัว
อืม เออความชอบส่วนตัวก็ชื่อดาซาครับดาซาเจมจำได้ปะวะน่าจำได้มั้ง
จำได้จำได้
เออ
อธิบาย
ดาซานี่ก็เป็นหนึ่งในอาคอนชื่ออาคอนเนี่ยเป็นชื่อตำแหน่งอืมซึ่ง unit เนี้ยที่เอ่อที่ชอบส่วนตัวคือหนึ่งคือแม่งมันเท่โมโมเดลแม่งเท่มากก็ insert ขึ้นรูปแล้วกันนะเออแล้วก็ unit มันตีค่อนข้างหนักคือ เอ พี มันแบบ เอ พี มันมันเยอะอะมันแบบลบ
อืม ลบสอง
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเก่งกว่านี้นะตอนนี้ชั่นเก่าอะแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบเหมือนเหลือประมาณลบสองแต่ damage มันเยอะ damage สามอะไรเงี้ย damage สาม damage สองตีห้าทีตีเจ็ดทีได้ฮิตสองบวกมีโอกาสสองบวกสองบวกได้ด้วยเอออะไรเงี้ยเพราะ strength มันหกห้าอะไรเงี้ยเออประมาณนี้ตัวที่ชอบก็ตัวนี้แหละครับ
แล้วแนวทางในการเล่นทัพเนี้ยพี่มันจะต้องเล่นในรูปแบบไหนพี่ตัว
ก็แนวทางใช่ไหม ก็ เอ่อ คืออธิบายทัพคร่าวๆก่อนทัพเนี่ย แต่ละ unit ของมันอะคือแต้มมันมันไม่แพง เพราะฉะนั้นเราจะมี unit ลงเนี่ยค่อนข้างเยอะ อืม ทีนี้แนวทางการเล่นก็คือว่าหนึ่งคือเราต้องพยายามหลบหลัง terrain ดีๆ แบบไม่ให้ทำไมก็ได้ไม่ให้เราให้เราได้ได้ยิงเขาก่อนอ่ะ เออ คือแบบสมมติหลบหลบเดินดีๆ แล้วพยายามเอา unit แบบที่รู้สึกว่า unit เนี้ยของเราเราสามารถเอาไปตายได้เพื่อล่อให้เขาออกมา พอเขาออกมาเสร็จใช่ป่ะเราก็พยายามยิง trade เขาให้ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดเรายิงล่อออกไปเนี่ยแล้วเรายิงเขาไม่ได้อะเวลาเราโดนเองเราโดนหนักกว่านะ เพราะว่าตัวเรามัน save อ่อนมาก unit ส่วนใหญ่อะของ Drukhari อะเอ่อมันจะ save อยู่ประมาณห้าบวกกับหกบวก ส่วนใหญ่นะอืมแต่มันจะมีแบบบ้านหนึ่งเขาเรียกว่าชื่อ Homunculus อย่างเงี้ยมันจะ save ที่สามบวกบาง unit
อื
อืม แต่ว่าข้อดีก็คือว่าพวก
ม
Drukhari เนี่ยมันมี invul ทุกตัว คืออย่างอย่างน้อยๆอะมี invul หกแน่นอนทุกตัว คือเราได้ save อยู่แล้ว แต่ invul หกอ่ะมันโอกาส save มันก็ยากมากอะไรเงี้ย แล้ว wound คือแบบ unit เรา wound มันแบบ wound หนึ่ง wound wound หนึ่งเยอะมาก เออ wound หนึ่ง wound สองอะไรเงี้ยเยอะมาก อืม แล้วก็ toughness ก็น้อย อืม ประมาณนี้ครับ ก็ต้อง <coughs> วาง unit ให้ดี แล้วก็พยายาม trade เขาให้ได้
แล้วถ้าคนที่อยากจะเริ่มเล่นแล้วเนี่ย แล้วเขาซื้อจากตัวกล่อง
อืม
Combat Patrol อะพี่ เวลาที่เขาจะเล่นจริงอะครับ
อืม
เอาไปเล่นในเกมสองพัน
อืม
แต้มเนาะ แต่ละตัวมันทำอะไรได้
อืม
แล้วก็มันมี combo อะไรจากในกล่องนั้นบ้างพี่ จากตัวที่เป็นในกล่อง
อืมถ้าเกม สองพัน แต้มใช่ไหม เอางี้ก่อน unit ที่มันจะให้มาเนี่ย คือมันจะมี อ่า เอช คิว มีแค่ตัวเดียว คือเป็น เอ่อ Archon แล้วก็มี เอ่อ Battle Line คือ Kabalite Warrior ให้มาหนึ่งกองก็สิบตัว แล้วก็มี Elite เป็น Incubi อืม แต่ว่ามันส่วนใหญ่ Incubi มันต้อง attach มากับ Dasa นะ แต่จริงๆเล่นเดี่ยวก็ได้ อ่า แล้วก็มี Transport ให้หนึ่งลำเป็น Rider แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ Top Tier เลย คือที่ให้มาคือเป็นยาน Ravager มี Dark Lance สามกระบอก เอ่อ เอางี้กัน คิดว่า unit ที่ใช้ได้ในเนี้ยนะ ใช้ได้ทุก unit เลยครับ คือ unit มันค่อนข้างดีมาก ด้วยความที่ unit unit Drukhari มันน้อยด้วยแหละ มันเลยมีทางเลือกให้เล่นค่อนข้างน้อยอะไรเงี้ย แต่ว่าเท่าที่ดูก็คือใช้ได้ทุก unit เลย ส่วนถ้าเป็นในเกม สองพัน แต้มอย่างเงี้ย คือผมว่า unit ที่เก่งที่สุดนะ คือ Ravager ยังไงคุณต้องใส่สามลำอยู่แล้ว แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ส่วน Raider Raider ในนี้ให้มาหนึ่งลำ ซึ่งเราสามารถเล่นเอา Raider ไปเล่นได้ครับ แล้วก็ เอ่อ เอาคนไอ้ Kabalite Warrior สิบตัวบวกกับ Archon ขึ้นไปได้ อืม แล้วก็ส่วน Incubi เนี่ย คือถ้ามันมาห้าตัวเดี่ยวๆ อย่างเงี้ย คือผมก็ไม่แนะนำ เพราะว่ามันควรจะอยู่กับ Venom ที่สามารถขน Incubi ขึ้นไปได้ เพื่อที่จะทำให้มันเร่ง speed ในการไปอย่างเงี้ย แล้วลงมาแล้วก็ชาร์จได้อะไรเงี้ยครับ อืม ซึ่งถ้ากล่องเนี้ยถามว่าคุ้มไหม ก็คุ้มอยู่แล้วครับ ที่จะเอาไปเล่น สองพัน แต้ม หัวหน้าเนี่ย เอ่อ Archon เนี่ย มันจะมี ability คือต่อเมื่อว่าเราเนี่ยเอาไป attach อยู่ในส่วนกับของ Kabalite Warrior ซึ่งพอมัน attach เนี่ยครับ เวลาที่เราแจก ability มันที่ชื่อว่า Power from Pain เนี่ย คือเวลา ability เนี้ย ถ้าเกิดว่าเราถึง phase ไหนก็ตามในแต่ละ phase อ่ะ มันจะทำการ reroll ของแต่ละ phase นั้นให้ เช่น สมมุติผมใช้ ability นี้ในส่วนของ movement phase มันก็จะ reroll advance ใช้ ability ในในส่วนของ charge phase ก็จะ reroll charge roll ใช้ ability ในส่วนของ shooting phase หรือว่า fight phase ก็จะ reroll เอ่อ hit roll ไม่ว่าจะเป็น fight หรือว่า shoot อืม โอเค ทีนี้ ability ของมันนะครับ ก็ถ้าเกิด Archon เนี่ย เอ่อ attach มาอยู่กับ เอ่อ ส่วนของ Kabalite Warrior เงี้ยครับ แล้วถ้าเกิดเราแจก ability เนี้ยในตอน shooting phase อะครับ เอ่อ มันจะทำการ reroll hit roll และปกติ reroll แค่ hit roll ใช่ไหม แต่ว่าจะ reroll wound roll ด้วย
อืม
อืม ใช่ คือข้อดีคือถ้า attach มาแล้ว เราใช้ยิงปุ๊บ เสร็จแล้วแจกปุ๊บ ก็จะเป็น combo กัน เห็นปะอยู่ในกล่องเดียวกันเลย ปุ๊บ ก็จะ reroll ทั้ง hit roll ทั้ง wound roll ซึ่งการ reroll แม่งเป็นอะไรที่ดีมาก
โอเค
ถือว่าเจมส์ยิ่ง reroll ได้ทุกลูกอ่ะ
ใช่
เออ และ unit มันมี ability แบบพวก เอ่อ sustain lethal ก็มีนะ เออ อะไรเงี้ย มันก็ช่วยทำให้โอกาสการสำเร็จมันดีขึ้น อ่ะ ส่วน ability ต่อไปของตัวของ <coughs> ไอ Archon เนี่ยครับ คือสมมติฝั่งตรงข้ามใช้ ซี พี spend มาที่ไม่ใช่ command reroll เราสามารถที่จะใช้ ability ของเราทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องจ่าย command ต้องจ่าย ซี พี มากขึ้นในการใช้ครั้งถัดไป
อืม
อืม สมมติเจมเจมใช้บวก attack hit roll มา
อืม
อะไรเงี้ย แล้วครั้งต่อไปเจมจะใช้อีกเจมก็ต้องจ่ายเพิ่มอีกหนึ่ง สมมติครั้งแรกจ่ายหนึ่งครั้งต่อไปต้องจ่ายสอง ทุกๆครั้งที่ใช้ก็จะจ่ายสอง สอง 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 ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
แตกไปเรื่อย
ใช่ใช่ก็มันมันดีมากเลยนะ แต่ว่าข้อเสียคือมันจะต้องอยู่บน Battlefield ส่วนใหญ่ unit ที่อยู่ของ Drukhari อ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยเอาลงจากรถกันนะ ถ้าไม่ใช่ unit ตีใกล้เพื่อแบบลงแล้วชาร์จตีเลยอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะเอาอยู่ในรถ แล้วก็เพราะรถมันมี flight deck เยอะของ Drukhari อ่ะ flight deck สิบเอ็ดอ่ะ แล้วพอขึ้นได้สิบเอ็ดตัวคือยิงได้ทุกตัวพูดง่ายๆอืม
ๆเดี๋ยวนะคือไอ้รถของ Ducati เนี่ยคือเอาคนขึ้นไปแล้วยิงได้ด้วยเหรอพี่
คนในรถเนี่ยมันยิงได้ตาม flight deck ถูกไหม ส่วนใหญ่ faction อื่นๆอ่ะเขาจะมี flight deck กันไม่เยอะเท่า Drukhari Drukhari จุดเด่นเลยคือหนึ่งอีกอย่างนึงคือ transport มี flight deck เยอะ แต่ว่าในการยิงเนี้ย อะไรก็ตามที่เป็นการจิ้ม ability หรือว่าจิ้ม ซี พี อ่ะ จะมันจะมันจะไม่เข้า unit เรานะ มันจะไปเข้าที่รถแทน เข้าใจปะมันจะถือว่า
อ่า
flight deck เนี่ยมันถือว่าคนที่เห็นรถเป็นปืนของรถ ไม่ได้เป็น ability หรือว่าเป็นปืนของคนเอง อืม เพราะฉะนั้น ability ที่พี่พูดมาเมื่อกี้ของ Archon เช่น reroll hit roll wound roll เนี่ย ถ้าเกิดเราจิ้ม power from pain เข้าไปอ่ะ มันก็จะ reroll ได้แค่ในส่วนของ hit roll เพราะว่ามันจิ้มที่รถ มันไม่ได้จิ้มที่ Archon unit Archon
อ่าเป็นอย่างนี้
เออประมาณนี้ต้องต้องต้องบางที อย่างถ้าคนอยากจะเริ่มเล่นใหม่บางทีเห็น stack คิดว่าแบบ reroll wound roll ได้จริงๆไม่ได้เราต้องแบบไปอ่านดีๆ เพราะว่าเพราะ flight deck มันเขียนเลยว่า unit ที่อยู่ข้างในรถอ่ะมันถือว่าเป็นอาวุธของรถอ่ะต่อไปเบาๆหน่อยแล้วกันตัวที่ attach มากับ Archon Kabalite Warrior Kabalite Warrior เนี่ย ability ก็ <coughs> ง่ายๆเลยครับ คือถ้าเกิดตัวมันเองอ่ะ เออได้ครองจุดหนึ่ง turn มันจะเหมือนมันจะวางวางเชื้อไว้อะแล้วมันจะถือว่าเราครองจนกว่าฝั่งตรงข้ามจะมาครอง feel คล้ายๆ Death Guard
อืม
เออ อันนี้ ability ของของ Kabalite นะ เออ ต่อให้อยู่รถก็ทำได้นะ
แล้วส่วนใหญ่ไอ้
ต่อไป
Kabalite มันติดปืนอะไรกันนะพี่พี่ตัว
Kabalite เนี่ยมันจะ replace อาวุธได้สี่กระบอกครับ ที่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนออกไปเลยนะ แต่ว่าเปลี่ยนเนี่ยได้สี่กระบอกก็จะมีเป็นเอ่อ Blaster Dark Lance Shredder Splitter Cannon Blaster เนี่ยข้อดีคือเอ่อแม่ง เอ พี เยอะสัตว์แม่ง เอ พี ลบสี่แต่มันยิงสิบแปดนิ้วนะ อืม
เฮ้ยแต่ยิงแรงนะ
ก็ อืม แล้วก็ damage ดี หกบวกหนึ่งส่วน Dark Lance Dark Lance ก็ข้อดีคือยิงไกล เอ พี เยอะเหมือนกัน Dark Lance ยิงสามสิบหกนิ้ว เอ่อ เอ พี ลบสาม damage ดี หกบวกสองอันนี้คือของดีของ น่าจะเป็นปืนที่ดีที่สุดของทัพ Drukhari ละ อืม ยิงสามสิบหก เอ พี ลบสาม damage ดี หกบวกสองอืม หลักๆก็ถ้าดีก็จะเป็น Dark Lance ครับ ของ เอ่อ unit พวก อะไรก็ได้ที่ถือ Dark Lance ได้อะ ถึงมาให้หมดเลย
ยัดเลย
เออ ยัด Dark Lance มาเลย จริงๆ ของดี อืม โอเค อันนี้ต่อไปเป็น เอ่อ Incubi เนาะ เอ่อ หลักๆ ability ของ Incubi เนี่ย คือข้อดีคือถ้าเกิดว่ามันอยู่ใน engage กับฝั่งตรงข้ามอะครับ มันจะ เอ่อ ตอน ตอนจะตีก่อนจะตีนะ ตอนเข้า fight phase อะมันจะสั่งฝั่งตรงข้าม take Battle Shock เลย มันจะมีตีสองแบบครับ ก็คือเป็นซิงเกิลกับแบบ dual ก็คือถ้าเกิดตีซิงเกิลก็ตีสามที ตี dual ก็ตีหกที อืม เอ พี ก็ถ้าตี ถ้าตีน้อยหน่อยก็ เอ พี ลบสอง damage สอง ถ้าตีเยอะหน่อยก็ เอ พี ลบหนึ่ง damage หนึ่งอย่างเงี้ย
แล้วแต่จำนวน
ซึ่ง ส่วนตัวคิดว่า เอ พี มัน มันน้อยไปหน่อย แต่ว่าตอนเนี้ย Drukhari อ่ะมันอัพมาให้เว้ยเห็นว่ามันอัพมา คือ ถ้าเกิดว่า unit เราอ่ะถูกแจก pain token เมื่อกี้ที่พี่บอกอ่ะ
อืม
เออ pain token อ่ะ ปกติมันจะแค่ reroll ใช่ป่ะ เออ แต่ถ้าเกิดว่าเราแจกตอน fight phase อ่ะ และ unit ที่ fight อ่ะหนึ่งคือได้ reroll hit roll สองคือได้บวกหนึ่ง เอ พี ในอาวุธ อืม ต่อไป อันทีนี้เป็นรถบ้าง รถอย่างแรกคือ Raider Raider ไม่ค่อยมีอะไรหรอก คือเอาไว้ขนคนแล้วก็เดินไกล ability มันนะ ถ้าเกิดว่าทำการ advance อ่ะ ไม่ต้องทอยเต๋า add ไปให้อีกหกกลายเป็นเดินยี่สิบนิ้ว เออ มัน มัน มันเป็นยานที่เหมือนแบบ ยานขนคนจริงๆอ่ะ กูขนวิ่งอย่างเดียวอ่ะ เออ ง่ายๆครับ Raider ไว้ขนคน ขนได้สิบเอ็ดตัว
อืม
เออ ขนแล้วก็ไปยึดจุดไปอะไรก็ได้ อ่ะ ต่อไปอันเนี้ยทีเด็ดแหละ Ravager Ravager เนี่ย เวลาผมเล่นเนี่ย ใช้ทุกเกมเกมละสามลำของดี เพราะว่าแม่งให้ Dark Lance สามกระบอก มึงต้อง มึงต้องแตกอะสมมติสามลำเงี้ยยิงแม่งทีเดียว เออ และ unit มันข้อดีคือมันมี deep strike ด้วยนะ แสดงว่าอะไรเราไม่ต้องลงมาแบบ เราสามารถลงมาใน turn สองแล้วก็ลงมาตรงไหนห่างฝั่งตรงข้ามเก้านิ้วก็ได้อะ เออ ทีเนี้ยแบบลงมาแบบสมมุติลงมาสามลำปึ้งเคลียร์ทีเดียว ยังไงก็แตก มันบอกว่าถ้าเกิดว่า เอ่อ Ravager เนี่ยยิงยิงใส่ฝั่งตรงข้ามที่ที่เป็น starting strength อ่ะ มันจะ reroll hit roll of one คือ reroll ลูกที่ออกหนึ่งอ่ะแหละ แต่ว่าโดยปกติถ้าเราเล่นอ่ะ เราแจก pain token อยู่แล้ว มันจะ reroll hit roll เลยคือมันดีกว่า
อืม
อะไรเงี้ย ability มันอาจจะมันอาจจะใช้ได้ตอนที่เราไม่ได้จิ้ม pain token ให้หรือ pain token เราไม่เหลือ เพราะว่า pain token อ่ะที่ที่เราได้มาจริง ๆ มันจะมี สาม แบบ อันแรกคือถ้าเราเล่น detachment Real Space Raid อ่ะ มันจะให้มาตอนเริ่มเกมตาม unit เอช คิว ที่เราลง เออ สมมุติว่าเรามี Archon อะไรเงี้ย สมมติอ่ะสมมติเออในเกมเนี่ย สมมติเราเล่นเกม สองพัน แต้ม เราจะได้ฟรีมาก่อน Pain Token สาม แล้วก็บวก detachment จากการมี Archon อีกหนึ่งเป็นสี่อะไรเงี้ย เออ แล้วถ้าเกิดว่า Archon ติด enchantment อ่ะ ที่แบบเข้าทุกๆ turn อ่ะจะได้ gain Pain Token อันนี้ก็จะได้เพิ่มไปนะ อันนี้คือ gain แบบรูปแบบหนึ่งนะที่แบบเออมาตั้งแต่แรกแล้วอะไรอย่างงี้ ส่วนแบบหนึ่งคือถ้าเราฆ่า unit ฝั่งตรงข้ามได้ หรือฝั่งตรงข้าม test Battle Shock fail เราจะได้ gain Pain Token อืม แล้วเราก็มาใช้ Pain Token เนี่ยในการทำให้ reroll อะไรต่างๆ ในแต่ละ phase ได้ ตอนนี้คือ Drukhari อ่ะมันมีเอ่อ detachment ใหม่ มันจะเล่นกับการที่ว่า unit ลงจาก transport แล้วได้ ability เว้ย สมมุติว่าพี่เอา unit ลงจาก transport จนกว่าจะจบ turn นั้นอ่ะ อาวุธยิงไกลพี่อ่ะจะมี ignore cover ส่วนอาวุธตีใกล้พี่อ่ะจะถ้าเกิดชาร์จเข้าไปจะมี lance มันทำให้ unit ที่แบบเราเล่นเราเล่นระยะใกล้อ่ะเล่นง่ายขึ้น เพราะว่ามันมี lance คือมันบวกหนึ่ง to wound
Enchantment ต่างๆของมันนะพี่ ส่วนใหญ่แล้วครับเขานิยมใช้ Enchantment ตัวไหนกันเพราะอะไรพี่ตัว
โอเค เอาเดี๋ยวแบ่งให้เป็นสอง detachment แล้วกัน เพราะว่า en- เอ่อ enchantment ไม่เหมือนกัน เอาเอาเอาเป็นรุ่นเก่าก่อนคือ Real Space Raid Real Space Raid เนี่ยเอ่อมันจะมี enchantment ที่ที่ชื่อว่า The Art from Pain The Art from Pain มันบอกว่าในแต่ละ command อ่ะ ถ้า unit เนี้ย on battlefield อ่ะจะได้ gain หนึ่ง pain token ซึ่งมันค่อนข้างดี pain token อ่ะ ถ้าเรายิ่งมีเยอะอ่ะ มันเหมือนเราทำให้แบบ เราสามารถทำให้ทุก unit ของเราแม่ง reroll hit roll ได้ได้ทุก unit อ่ะ ถ้าเรายิ่งมีเยอะนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเอ่อเอ่ออันที่สองเลเลเลบี้อะไรเนี่ย <clears throat> อันนี้ก็ดีครับ อันนี้คือมันคือถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเราจิ้ม ซี พี ให้กับ Archon เนี่ย มันจะสามารถทอย C บวกเพื่อ gain ซี พี คืนได้ อืม เพราะ edition เนี้ย ซี พี มัน
หายาก
มันมันได้เออ มันได้น้อย อืม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใช้ เอ่อ gem หนึ่งเนี่ย ซี พี หนึ่งเนี่ย ที่ชื่อว่า Alliance of Agony Alliance of Agony เนี่ย มันคือ gem ที่ถ้าเกิดเราจิ้มใส่ Archon อ่ะ เราจะสามารถจิ้ม Pain Token เนี่ย ฟรีได้อีกสองอันพูดง่ายๆเหมือนเราเราเราจ่ายหนึ่ง ซี พี กับบวกหนึ่ง Pain Token เราสามารถที่จะทำให้ unit สาม unit ที่เป็น เอช คิว เรามีเป็นจิ้ม Pain Token ได้หมดเลย ถ้าเราใช้ gem เนี้ย มันจะ gain resolve ให้อีกสามคือง่ายคือเราสามารถ gen ซี พี ได้คืนฟรีครับอันนี้ก็เป็น
ดีว่ะ
detachment แรก ส่วนอีกอันนึง จริงๆ detachment อีกอันนึงผมแนะนำก่อนนะ เพราะว่า ลูกเล่นมันเยอะกว่า ไปดู enchantment ของ detachment ใหม่กัน เอ่อ ที่ดีที่สุดเลยนะ แม่งใส่ให้กับ Drukhari ที่เป็นหัวหน้า ที่ที่ไม่ใช่ name ไอ้ที่ไม่ใช่เอ่อ epic hero ได้หมด ability ของมันก็คือ ถ้าเกิดว่า unit นั้นอะ disembark อะคือลงจาก transport อะจนกว่าจะจบ turn นั้นอะไม่โดน ability fire overwatch ไม่โดน gem fire overwatch
เฮ้ย โดดลงมาแล้วไม่ไปโดนวอตอะยังเก่งอะ
ใช่คือ ใช่ คือแม่งดีสัตว์ เพราะว่าไอ unit บางๆ แม่งกลัวโดน watch เว้ย แล้วยิ่งเจอพวกปืน Torrent auto hit อะแตก เพราะ unit แม่งแบบ save ห่วยอะแล้วก็ wound แม่งน้อยอะไรเงี้ยแต่แม่งแค่ตีแรงตีเยอะเออนี่แหละ อันเนี้ยดีสุดแล้วในส่วนตัวนะ ในตั้งแต่ตั้งแต่ Drukhari มีมาอะไรเงี้ย
ในเมื่อเรารู้ในเรื่องของ combo ต่างๆ และ unit ที่อยู่ในกล่อง Combat Patrol ไปแล้วเนาะทีเนี้ยถ้าเกิดว่าอยากจะต่อยอดหรืออัปเกรด unit เพื่อไปเล่นในเกมที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ย พี่ตัวมีตัวไหนที่
อืม
recommend ที่จะเอาไปใส่ทัพบ้างครับพี่
จริงๆ อยากแนะนำให้ซื้อเป็น Boarding Patrol อีกอันหนึ่งข้อดีคือมันมันให้ไอ้ Witch มาให้ Succubus ใส่ Enchantment ที่เมื่อกี้ที่บอกอะว่าลงมาแล้วอะเออมันจะไม่โดน Watch คือพวก Witch กับ Succubus เนี่ยมันมันตีเยอะและ เอ พี มันหนัก ทีนี้พอมันไม่โดน Watch อะโอกาสที่มันเข้าถึงตัวมันจะง่ายขึ้น เสร็จแล้วพอมันลงจาก Transport ใช่ไหมมันสามารถที่จะไม่โดน Watch แถมมันจะมีพวก ability หรือว่า gem ต่างๆเนี่ยช่วย buff มันเช่น ability คือเช่นแบบบวก Lance ให้มันแสดงว่ามันจะทอย to wound ได้ดีขึ้น และถ้าเกิดสมมติว่าเราจิ้ม Pain Token ให้มันด้วยอ่ะ มันจะ reroll hit roll ได้ด้วย ทอย wound บวกหนึ่งด้วย แล้วก็บวกอีกหนึ่ง เอ พี ด้วยเออเนี่ย อันนี้ก็แนะนำ Boarding Patrol กล่องหนึ่งแล้วอ่ะทีนี้อันนี้เป็นสายตีประชิดแล้วนะ เออ ต่อไปเป็นในส่วนของยิงระยะไกลเพื่อคอยสนับสนุน เมื่อกี้เรามีเออเรามี Combat Patrol ให้ Ravager มาอันหนึ่งใช่ไหมเราก็ไปเติม Ravager อีกสองลำให้มันเป็นสามลำ อันนี้ก็มาแชร์นะควรต้องมีให้ครบสามลำ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นชื่อว่า Scorch หนึ่ง unit เนี่ยมันมีห้าตัว แต่มันมีสี่มันสามารถติด Dark Lance อะให้ให้ได้สี่ตัวเลย แสดงว่าถ้าเรามีสามกองใช่ไหมเราก็จะมี Dark Lance สี่สิบอีกสิบสองกระบอก invul ห้า save สี่เออ คือพอมัน invul ห้ามันก็มันก็แอบแอบ save ยากนิดนึง เพราะนั้นเวลาลงมาผมแนะนำว่าพยายามลงปุ๊บยิงให้แตกแล้วปล่อยแม่งตาย แต่ตัวมันก็ดีนะ ตัวมันก็ถ้ามันยิงเสร็จมันสามารถเดินได้หกนิ้วแล้วอาจจะเดินถอยมาหน่อยก็ได้หรือเดินเข้าตึกอะไรก็ได้ เออ อีกตัวหนึ่งตัวนี้มันกำลังจะ remodel มาด้วย Mandrake เออ ไอ้ Mandrake ตัวนี้ของดี คือมันเป็นตัวที่ไว้ทำแต้มมากๆ เพราะว่าไอ unit อย่างแรกเลยนะ ที่มันมีนะหนึ่งคือมันมี Infiltrator คือแม่งลงตรงไหนก็ได้ตอน deploy ที่ที่ไม่ให้ deploy ฝั่งตรงข้ามห่างจาก deploy เก้านิ้วอ่ะ เออสองคือมันมี stealth แล้วก็ ability มันอะตอนในในตอนเอ่อจบ turn ฝั่งตรงข้ามอะมันสามารถที่จะเอาตัวมันเองออกไปอะแล้วก็ลงมาในเก้านิ้ว Battlefield ได้นะคือเหมือนแบบวับไปวับมาได้อะพูดง่าย
อ่า
feel มาเนี่ย
เอาไว้เก็บแต้ม
ซึ่งสมมุติเออมันเอาไว้ทำแต้มได้ดีมากแล้วแบบมัน movement มัน movement ไวอะเออแล้วมันเดินแปดนิ้วเลยนะ
แล้วทีเนี้ยพี่ตัวด้วยความที่พอพี่ติด Dark Lance มาเยอะๆแล้วอ่ะแล้วถ้าไปสู้กับกองที่มันแบบมีปืนแบบปืนถั่วเยอะๆอะไรเงี้ยพี่รับมือกับมันยังไง
อืม ส่วนใหญ่เวลาพี่เล่นอ่ะพี่จะเอา Dark Lance เนี่ยเคลียร์รถส่วนพวก unit ตีใกล้อ่ะเอาไว้เคลียร์พวกกี้กี้เพราะว่าส่วนใหญ่พวกที่มันเป็น unit เยอะๆอ่ะเออมันมันจะเป็นพวกกี้ถูกป่ะ
อืม
เช่นแบบสมมติเออสมมติของเจมส์เงี้ยทหารแบบไอชื่ออะไรนะลืมละบทแบบเอออย่างเงี้ยแม่งมาสิบตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเออแล้วแบบตีเยอะๆสมมติของอิมกะก็จะมาทีแบบยี่สิบตัวอะไรอย่างเงี้ยอืมคือคือพี่จะแบ่งงี้ดีกว่าว่า
บัตรเลเตอร์
ถ้าเกิดว่าเป็น unit เคลียร์รถให้เอา Dark Lance ยิง ถ้าเกิดจะเคลียร์คนแนะนำว่าให้เอาเป็นพวก unit ตีใกล้เข้าไปตีอืมแล้วก็พยายามหลบพวกปืนที่ยิงเยอะๆให้ได้ คือแบบสมมุติว่าเราเห็นเราเห็นเขาเนี่ยเอาพวกปืนที่แบบยิงแบบปืนถั่วมาเยอะๆอะเราต้องเอาอย่างที่พี่บอกมันจะมี combo ที่ถ้าลงจากรถอะแล้วห้าม Overwatch อะคือถ้าเราไม่โดน Overwatch แล้วเราสามารถเคลียร์เขาได้อะอันเนี้ยแม่งยังไงก็ได้เปรียบเว้ยเพราะว่า ability นี้เขา watch เราไม่ได้เราเคลียร์เขาได้ใน turn นั้นเพราะว่าปกติเวลาเล่นเราเล่น Drukhari อะไอเชี่ยแม่งโคตรแพ้ Overwatch เลยอะเอออะไรเงี้ยอืมก็ Warhammer จะเล่นเก่งก็ต้องเดินให้ดีครับเดินดีสำคัญสุดแหละเล่น Warhammer ได้ทุกทัพอะแหละ
โอเคและก็นี่เป็นเพียงแค่ unit ส่วนหนึ่งนะที่ทางทีมงานนะครับได้ยกออกมาเพื่อเอาไปต่อยอดกับกล่อง Combat Patrol นะครับในที่นี้ครับยังมี
ครับ
unit เก่งๆและ combo อีกมากมายนะครับที่ให้พวกคุณไปค้นหานะครับถ้าคุณผู้ฟังนะครับฟังแล้วอยากจะเล่นหรืออยากจะหาสินค้านะครับสามารถแวะเข้ามาได้ที่ทาง Shopee Nerd Rage หรือว่าทักที่แฟนเพจ Facebook ของ Nerd Rage ได้เลยนะครับถ้าใครอยากเล่นหรือได้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้ามาได้ที่หน้าร้าน Nerd Rage ได้เลยนะครับและวันนี้เจมส์กับพี่ตัวก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม